เนี่ยหวาน เอามาคืนอะ ขวานขวานก็ขอหมดแหละ ก็ให้ไปหมดแหละก็ ขอขวานอันนี้ด้วย แต่ขวานอันนี้ ผมขอแต่ผมไม่ได้ยินวะผมไม่ได้รับปากหรือไงกันเนี่ย ก็พอถือมาเห็นขวานสองอันสะดุ้งเลย <laughs> ก็เอ๊ะที่ขอเราไปอันเดียวดีกว่า หรือเราไม่ได้ยินกันเลยเพราะของเราวางบนแค่ได้ทุนนะ เพราะเราไปนั่นมาของสามชิ้นนี้คือพวกการสมชายเขาขอไป แล้วก็ไม่รู้ยังไงเขางองแง่งกันแล้วเขาเอามาคืนเนี่ย <laughs> แค่นี้แหละ ไม่เราก็ไม่รู้สาเหตุ ว่ามันร้อนอะไรกันนักหนา เขาเอามาคืนเมื่อวาน ประมาณสัก บ่ายสาม เขาขอไปอันนึงอันเนี้ยอันเนี่ยเขาขออันนี้ไป กระตรงกระตุ้นลูกตรงลูกตาอะไรแล้วเขาขอไปทางนั้นแหละ แต่ว่า มาตกใจที่เมื่อวานเห็นขวานสองอันนี่แหละ หรือเขาขอเราเราไม่ได้ยินก็ไม่รู้ เอาข่าวไปได้ ก็เอาไปก็เมียเขาก็รู้ก็ไปเอาไป เอาไปชิ้นแรกอะนี่แล้วก็กระตุดที่คอเขาอะ แต่ชิ้นสองก็ มา เออชิ้นแรกก็เออนี่ด้วยนี่นี่นี่ ขวานกระตุดที่ถ่ายรูปไว้ดูนั่นนะ ขวานกระตุด แล้วก็นี่ แล้วมาทีหลังก็มานี่ แบบเขามาเรื่อยอะ ทีหลังก็มานี่ชิ้นสุดท้าย เมียเขาบอกว่าจะเอาของมาคืนทั้งหมดคนแต่สมชายกันนั้นแล้วกินยาตาย อ่ะ แล้วเขาคิดแบบเขาตามของคืน ไอ้ของที่ว่าผมให้ไปแล้วก็ คือไม่ไปตามอ่ะ คือว่าสิ่งไหนที่ไม่ได้ให้ไปอย่างเงี้ย หรือขอไปผมไม่ได้รับปากไปอย่างเงี้ย นั่นแหละครับ ผมจะตาม แบบ เขาคนมีฐานะนะ เขาก็ไม่ได้มีปัญหาอะไรนะก็คุยล่าเริงดีอะไรดีมาตลอด เฮ้ยเนี่ยเมื่อวานคืนเขาโทรมา เฮ้ยเดี๋ยวถ้าคนน้อยๆเดี๋ยวจะมาวะ ก็อารมณ์ดีๆดีเนี่ย แค่ตอนตอนคืนแฟนเขาบอกว่าก็ตอนตอนคืนก็ไม่มีอะไรนะ เขามารดน้ำต้นไม้ข้างนอกบ้านตอนเช้า วันนี้อยู่ข้างในคนเดียวยิบอยากกินเฉยเลยก็ไม่รู้ไปเขาก็คิดแต่เขาเสียใจแล้วเขาไม่ได้ร้องไห้ แต่เขาพูดไม่ออกอ่ะ เราก็พูดไม่ออกกันมันก็ <laughs> บรรยายไม่ถูกเลย แบบมัน จะคุยโทรศัพท์กันแวบๆอะไรเงี้ย ยังบ่นถึงเฮ้ยตำหนักเราที่หน้ามาเนี่ย ไม่ไม่มาอีก เราก็ไม่รู้จะว่า แต่ก็น่าก็ลูกสาวว่าไป แล้วมาติดตัวไปก็ยังกวนคนที่บ้าน เป็นคนไปให้เห็นอะไรเงี้ยไปนั่งจ้องหน้าจ้องตาอะไรเงี้ย แล้วก็พอแล้วปุ๊บ ตู้วันผมว่าจุดธูปบอกก็ไม่มีอะไร คือให้ลูกไปที่ลูกลืมมาไปด้วย เอาไปไว้ที่บ้าน แต่ตุ๊ดอ่ะ เนี่ยถ้วยเก่าถ้วย จะเป็นอะไรก็เหมือนคล้ายผานก็เหมือน มันแตกร้าวก็เลย ก็ทำที่บ้านเนี่ย <coughs> เนี่ยทำจนเรียบร้อยเขาเอา ชุดเขาห้าใบ ที่สมชายขอไปลูก
อันนี้
อันนี้ตูดถ้วย
เออ
อ่าเนี่ยตูดถ้วยแบบว่า ช่วงบนแตกแล้วนี่ตูดมันสวยอ่ะ เพราะว่า เขาขอไปอันหนึ่ง ว่าทุกอันทุกอันขาละ กระดุมกระดูกแล้วก็มาแผ่ได้อะไรมาก็เปิดให้ดู <laughs> ไม่เปล่า ไม่มั่นใจเลย ไปที่วัดเลย คนที่ชื่อมานพอ่ะ ว้าว แฟนแฟนสมชายอยู่นั่นป่ะ แฟนเขาไปป่ะ แล้วก็ฝานี่แหละ เราฝาวันนั้น เขาเพิ่งไปเมื่อกี้ ให้มา